ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ ตำนาน ตะกรุดห้อยคอสุนัข พระสังกัจจาย หลวงปู่ศิลาสิริจันโท วัดสันติวิหาร มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน พระครูปริยัติวรศาสตร์ พระมหาชำนิ ท่านเจ้าอาวาสวัดสันติวิหาร ตำบลธงธานี อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด เล่าว่าช่วงราวปีพุทธศักราช 2525 พระมหาศิลาสิริจันโท หรือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท หรือพระครูปลัดวชิระโสภณญาณ ท่านจำพรรษาที่วัดสันติวิหาร ตำบลธงธานี อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ทำหน้าที่เป็นครูสอนหนังสือ พระเณรในวัด และติดตามหลวงพ่อสมาน ธรรมรักขิโต ท่านเจ้าอาวาสวัดสันติวิหารในขณะนั้น ซึ่งถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ดังของทางภาคอีสานอีกท่านหนึ่งในสมัยนั้น โดยทั้งสองท่านได้ร่วมกันพัฒนาศาสนสถาน วัดวาอาราม จนเจริญรุ่งเรือง มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ด้วยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ท่านเป็นพระที่ใฝ่ศึกษา เรียนรู้รอบด้าน ท่านได้ร่ำเรียนวิปัสสนา และเรียนอักษรธรรมลาว อ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลาน สายสำเร็จลุนจากสปป.ลาวหลายฉบับ ศึกษาจนแตกฉาน ถึงขั้นสามารถเข้าใจถึงภาษาสัตว์ต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ บ่อยครั้งที่ท่านทำหน้าที่แปลภาษาสัตว์ ร่วมกับหลวงพ่อสมาน ให้กับพระสงฆ์สามเณรภายในวัดได้รับฟังในขณะที่ท่านทำการสอนหนังสือ อีกทั้งยังรับทำหน้าที่เป็นพระที่สวดปาติโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา อันหนึ่งนอกจากหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทจะมีความแตกฉานด้านพระปริยัติ ยามว่างจากวัดปฏิบัติประจำ ท่านยังออกธุดงค์ ปลีกวิเวกไปตามป่าเขาในหลายจังหวัด และยังเคยเดินธุดงค์ข้ามแม่น้ำโขง ไปยังภูเขาควาย ประเทศสปป.ลาว พบกับครูบาอาจารย์ พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ภาคอีสานหลายรูป อาทิ หลวงปู่ทองมาถาวโร หลวงพ่อมหาบุญมี สิรินทโร หลวงปู่ลี กุศลธโรเป็นต้น ทั้งนี้ในขณะที่หลวงปู่จำพรรษาที่วัดสันติวิหาร ท่านก็ได้ตั้งใจใฝ่ปฏิบัติ ยึดหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง เรื่อยมา อีกทั้งหลวงปู่ท่านในสมัยนั้น ยังเป็นพระหนุ่มไฟแรง นอกจากข้อวัตรปฏิบัติทางศาสนา ที่ท่านเคร่งครัดในทางปฏิบัติแล้ว ท่านยังเป็นพระที่มีอารมณ์ขันในสาระอีกด้วย หลวงปู่มีความเมตตากรุณาต่อญาติโยม และสรรพสัตว์ทั้งหลาย กิจวัตรประจำวันของหลวงปู่ หรือพระมหาศิลา สิริจันโทในสมัยนั้น ที่ท่านชอบทำก็คือการแกะพิมพ์ บล็อกพระเครื่อง วัตถุมงคลด้วยมือของท่าน โดยใช้หินอ่อนเป็นแม่พิมพ์ บล็อก ทำ สร้างพระเครื่องด้วยดินเหนียว หรือมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากธรรมชาติ ที่ท่านจะสามารถหามาได้ หรือบางครั้งก็มีญาติโยมนำมาถวาย ท่านจะใช้เวลาว่างจากการปฏิบัติธรรม ทำสิ่งนี้อยู่บ่อยครั้ง จนสิ่งที่ท่านทำสำเร็จด้วยความเพียรพยายาม ส่วนพระเครื่องที่ท่านทำขึ้นมา ท่านก็จะแจกจ่ายให้กับพระเณร ญาติโยมที่มาคอยอุปถากวัดวาอารามอยู่เนืองๆ พระมหาชำนิเล่าต่ออีกว่า อยู่มาวันหนึ่ง หลวงพ่อสมานธรรมรักขิโต ท่านเจ้าอาวาสวัดสันติวิหาร ในขณะนั้น ท่านได้นิมิตเห็นพระมหากัจจยนะ หรือพระสังกัจจาย ซึ่งเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในพระอสิติมหาสาวกของพระโคดมพุทธเจ้า มองขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นองค์ท่านสีเขียวมรกต พร้อมทอดบันไดสีทองเหลืองอร่าม จากสวงสวรรค์ ลงมายังวัดสันติวิหาร และพระองค์ท่านยังเปล่งวาจาออกมา3 ครั้ง คำว่า กัจจนะ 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 ซึ่งปัจจุบันพื้นที่ตรงนั้นเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป พระมหากัจจยนะองค์ใหญ่ ซึ่งหลังจากนิมิตได้ไม่นาน หลวงพ่อสมาน และหลวงปู่มหาศิลา พร้อมญาติธรรมชาวตำบลธงธานี และลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ก็ได้ช่วยกันจัดสร้างพระมหากัจจยนะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปองค์แรกของวัดสันติวิหาร และทางวัดสันติวิหารก็ใช้สถานที่แห่งนี้ เป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอยู่เรื่อยมา ตราบเท่าปัจจุบัน ต่อมาหลวงปู่มหาศิลาด้วยท่านเป็นพระที่มีความชอบในการแกะพิมพ์บล็อกพระเครื่องจากหินอ่อน การปั้นพระตามจินตนาการของท่าน และทำพระสร้างพระด้วยมือของท่านเอง ตามที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั้น ท่านได้นำดินเหนียวมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ได้จากธรรมชาติ มาปั้นเป็นรูปพระสังกัจจาย ตามนิมิตของหลวงพ่อสมาน และตามจินตนาการของท่าน และหลวงปู่มหาศิลา ท่านก็ได้มอบพระสังกัจจายนี้ ที่ท่านทำขึ้นมาด้วยมือของท่าน ให้กับสามเณรชำนิหรือพระครูปริยัติวรศาสตร์ พระมหาชำนิ ท่านเจ้าอาวาสวัดสันติวิหารองค์ปัจจุบัน ให้เป็นคนเก็บรักษาไว้ นอกจากพระสังกัจจายที่หลวงปู่ท่านได้สร้างตำนานไว้ ที่วัดสันติวิหาร และวัตถุมงคลเครื่องราง ที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงปู่ที่วัดสันติวิหารแห่งนี้ ทำให้ชื่อเสียงของหลวงปู่เป็นที่รู้จักของพุทธศาสนิกชน ทั้งในและนอกพื้นที่อย่างรวดเร็วและกว้างขวาง นั่นก็คือ ตะกรุดปลากระป๋อง หรือตะกรุดห้อยคอสุนัขพระมหาศิลาสิริจันโท วัดสันติวิหาร ตำนานบทนี้มีอยู่ว่า ขณะที่พระมหาศิลาสิริจันโท หรือหลวงปู่มหาศิลา หรือพระครูประหลัดวชิระโสภณญาณ อยู่จำพรรษาที่วัดสันติวิหาร ตำบลธงธานี อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อครั้งที่หลวงพ่อสมานธรรมรักขิโตเป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้น มีเรื่องราวเล่าขานสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เรื่องมีอยู่ว่า สุนัขที่หลวงพ่อเลี้ยงไว้ที่วัด ชื่อหมาไอ้แบน ซน ดื้อ มักจะออกไปนอกวัด ไปไล่กัดเป็ดไก่ชาวบ้าน แล้วโดนชาวบ้านทำร้ายด้วยการใช้หนังสติ๊กบ้าง ปืนแก๊ปบ้าง สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ชาวบ้านระแวกนั้นเป็นประจำ พระมหาศิลาในสมัยนั้นจึงรู้สึกสงสาร เมตตาหมาไอ้แบน กลัวจะถูกทำร้ายถึงชีวิต จึงนำกระป๋องปลากระป๋อง ที่พอหาได้ และมีอยู่ในวัดขณะนั้น มาตัด และตีให้แบน เป็นแผ่น และลงอักขระเลขยันต์ พร้อมเสกคาถา ที่ร่ำเรียนวิชามาจากครูบาอาจารย์ลงไปในแผ่นโลหะดังกล่าว แล้วนำไปห้อยไว้ที่คอสุนัข ไอ้แบน วันต่อมา หมาไอ้แบนก็ได้วิ่งออกไปนอกวัด และดื้อซนเหมือนเดิม ไปกัดเป็ดกัดไก่ชาวบ้านอีก ซึ่งในขณะนั้นชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าหมาไอ้แบนตัวดังกล่าวเป็นสุนัขที่ทางวัดสันติวิหาร ซึ่งในขณะนั้นชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าหมาไอ้แบนตัวดังกล่าวเป็นหมาของที่วัดสันติวิหาร โดยพระมหาศิลาเลี้ยงไว้ จึงได้ใช้ปืนแก๊ปประจำกาย ซึ่งสมัยนั้นมีอยู่แทบทุกบ้าน ยิงหมาไอ้แบน แต่จะด้วยความบังเอิญหรือไม่อย่างไร ปืนที่ชาวบ้านใช้ยิงหมาวัดตัวนั้น บางครั้งก็ยิงไม่ออก หรือยิงออกก็ไม่โดน หรือโดนก็ไม่เข้า แค่ถากๆเท่านั้น ชาวบ้านที่เป็นคนยิงเจ้าแบนเล่าให้ฟังต่ออีกว่า พอยิงโดนเต็มๆ กระสุนปืนแก๊ปก็แค่ถากๆเป็นรอยไหม้ ไม่สามารถเจาะเข้าเนื้อ หรือทำอันตรายหมาไอ้แบนได้แต่อย่างใด ตนเองถึงกับงง หรืออาจจะเป็นเพราะว่าการบรรจุกระสุนปืนแก๊ปในสมัยนั้น อาจจะใส่ส่วนผสมดินปืนน้อยไปหรือเปล่าก็เป็นไปได้ เจ้าของสัตว์เลี้ยงที่ถูกหมาไอ้แบน หมาวัด ไล่กัดประจำ เล่าต่ออีกว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายครั้ง แต่พอตนทราบข่าวว่า หมาไอ้แบน เป็นหมาของวัดสันติวิหาร และพระมหาศิลาเป็นผู้อุปการะเลี้ยงไว้ และสิ่งที่ห้อยคอหมาไอ้แบนอยู่นั้น เป็นตะกรุดปลากระป๋องของพระมหาศิลาสิริจันโท ก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก พอตั้งหลักได้จึงนำขันห้ามาทำการขอขมาพระมหาศิลา พร้อมกับพูดกับพระมหาศิลาในสมัยนั้นว่า ผู้ข้าย่อมแล้ว ด้วยเหตุนี้จึงเป็นตำนานให้ผู้คนได้กล่าวขานถึง ตำนาน ตะกรุดห้อยคอสุนัข พระมหาศิลาสิริจันโท วัดสันติวิหารเรื่อยมา ตราบเท่าปัจจุบันนี้ เมื่อช่วงวันที่ 12 พฤษภาคม ปี 2564 ในพิธีวางศิลาฤกษ์ เจดีย์บุรพาจารย์พระครูทวัชสันติคุณ สมานธรรมรักขิโต พระครูปลัดวชิรโสพลยาน ศิลาสิริจันโท วัดสันติวิหาร ตำบลธงธานี อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด พระมหาศิลาสิริจันโทได้ลงอักขระยันต์ที่ท่านเคยลงไว้ เสกไว้ในแผ่นตะกรุดปลากระป๋อง ที่ห้อยคอสุนัขเจ้าแบนในสมัยนั้น ลงแผ่นกระดาษขาวบริสุทธิ์ มอบให้กับหลวงพ่อพระครูปริยัติวรศาสตร์ พระมหาชำนิ เจ้าอาวาสวัดสันติวิหาร จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อนำไปจัดสร้างวัตถุมงคล เครื่องราง เพื่อสงเคราะห์บรรดาลูกศิษย์ลูกหา และนำปัจจัยจากผู้ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา หรือแจก ทาน ตามวาระที่เหมาะสม ปัจจัยที่ได้ให้นำมาเป็นทุนในการก่อสร้างเจดีย์บุรพาจารย์ ตามเจตนาและความตั้งใจอันบริสุทธิ์ของหลวงพ่อพระครูปริยัติวรศาสตร์ ท่านเจ้าอาวาสวัดสันติวิหารและชาวบ้านต่อไป นอกจากพระสังกัจจาย ตะกรุดปลากระป๋อง พระมหาศิลาสิริจันโทที่ท่านสร้างไว้เป็นตำนาน ที่วัดสันติวิหารแห่งนี้ ยังมีวัตถุมงคลต้นๆจำนวนมากที่ท่านสร้างในสมัยที่ท่านปฏิบัติธรรมจำพรรษา ที่วัดสันติวิหารนี้ ได้ถูกเก็บไว้รักษาไว้ในที่อันสมควรแล้ว วัตถุมงคลที่จัดสร้างขึ้นในวาระนี้ จึงเป็นการสร้างตำนานพระสังกัจจาย ตะกรุดปลากระป๋อง หรือที่เรียกกันว่า ตะกรุดห้อยคอสุนัข พระมหาศิลาสิริจันโท วัดสันติวิหาร ตำบลธงธานี อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ให้ลูกหลานได้จดจำสืบต่อไป สำหรับมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในการสร้างตำนานพระสังกัจจายในครั้งนี้ ได้มาจากหลากหลายสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่ถูกรวบรวมไว้ โดยหลวงพ่อพระครูปริยัติวรศาสตร์ พระมหาชำนิ สมัยที่ท่านเป็นสามเณรอุปถาก หลวงพ่อสมาน และในสมัยที่หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทจำพรรษาอยู่ที่วัดสันติวิหาร สามเณรชำนิสมัยนั้น ยังแอบไปเรียนวิชากับหลวงปู่อยู่บ่อยครั้ง ในสมัยที่พระมหาชำนิท่านเป็นพระหนุ่ม ท่านยังเคยร่วมสร้างวัตถุมงคล ร่วมกับหลวงปู่มหาศิลา เพื่อช่วยเหลือวัด ที่ถูกไฟไหม้กุฏิหมดทั้งหลังอีกด้วย อันหนึ่งพระมหาชำนิท่านยังเคยเดินทางไปจาริกยังต่างประเทศ ตามรอยหลวงพ่อสมานผู้เป็นอาจารย์ เช่นประเทศสหรัฐอเมริกา อินเดีย เนปาล จีน ลาว พม่า เป็นต้น จึงไม่แปลกใจทำไมมีมวลสารจากต่างประเทศหลายประเทศ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้เป็นมวลสารในการสร้างวัตถุมงคลพระสังกัจจาย พระมหาศิลาสิริจันโท วัดสันติวิหาร ขอยกตัวอย่างพอสังเขปดังต่อไปนี้ มวลสารจากต่างประเทศประกอบด้วย 1. ดินจากพุทธสังเวชนียสถาน 4 ตำบล ประเทศอินเดีย เนปาล 2. น้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อสรงน้ำพระพุทธเจ้า วัดเชตวันมหาวิหาร ประเทศอินเดีย 3. ดินจากใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ พุทธคยา ประเทศอินเดีย 4. ดินจากกุฏิที่พระพุทธเจ้าทรงประทับจำพรรษา วัดพระเชตวัน เมืองสาวัตถี ประเทศอินเดียเป็นต้น และมวลสารภายในประเทศประกอบด้วย 1. น้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ ลูกประคำแก่นมะขามอันศักดิ์สิทธิ์108 ที่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงอธิษฐานจิต ปี 2542 2. น้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ที่พระสงฆ์ไทยทั่วประเทศร่วมอธิษฐาน 3. ดินอิฐโบราณจากพระธาตุนาดูน จังหวัดมหาสารคาม 4. ผงธูปดอกไม้บูชาจากวัดระฆัง กรุงเทพมหานคร เป็นต้น พระทุกองค์จะฝังตะกรุด อักขระยันต์หลวงปู่ และอุดกลิ่งตามดำริของเจ้าของตำนานหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอีกด้วย เรื่องเหนือธรรมชาติในวาระพิเศษพิธีกดพิมพ์นำฤกษ์ ตำนานพระสังกัจจาย ตะกรุดห้อยคอสุนัข พระมหาศิลาสิริจันโทรุ่นหนึ่ง วัดสันติวิหารร้อยเอ็ด และพุทธาภิเษกอธิษฐานจิตวัตถุมงคล เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2564 โดยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เป็นเจ้าพิธี ร่วมกับหลวงพ่อพระครูปริยัติวรศาสตร์ เจ้าอาวาสวัดสันติวิหาร และคณาจารย์ผู้เรืองเวทหลายรูป หลังเสร็จพิธี อธิษฐานจิต พุทธาภิเษก หลวงปู่มหาศิลาท่านได้เดินพบปะพูดคุยกับศิษยานุศิษย์และผู้ที่มาร่วมงาน ก่อนที่จะขึ้นรถกลับวัดที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านบอกกับลูกศิษย์ที่เดินมาส่งท่านที่รถว่า ข่อยกลับก่อนเด้อเพิ่นสิมาแล้ว พูดเสร็จหลวงปู่ก็เดินขึ้นรถ พอรถหลวงปู่เริ่มเคลื่อนออกไปยังไม่พ้นประตูวัดสันติวิหาร ได้เกิดปรากฏการณ์ไม่คาดคิดและเหนือธรรมชาติขึ้น ต่อหน้าต่อตาศิษยานุศิษย์และผู้ที่มาร่วมงาน อยู่ๆก็เกิดฝนฟ้าคะนอง ฝนตกลงมาอย่างหนัก โดยก่อนหน้านี้ไม่มีทีท่าว่าจะเกิดฝนตกเลยแม้แต่นิดเดียว ในระหว่างที่ฟ้าฝนตกกระหน่ำอยู่นั้น ได้เกิดฟ้าผ่าลงมาบริเวณจัดงาน ที่เพิ่งแล้วเสร็จไปใหม่ๆหมาดๆผ่าติดๆกันถึง4ครั้ง และแต่ละครั้ง ไม่ได้ผ่าเพียงจุดเดียว แต่ผ่าทั้ง4ทิศ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ และทิศใต้ ซึ่งเป็นอัศจรรย์อย่างยิ่ง ทำให้บรรดาลูกศิษย์และชาวบ้านที่มาร่วมงาน ต่างตกใจกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา และผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปต่างๆนานา บางก็ว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติ บางก็ว่าเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดสันติวิหาร แห่งนี้ ท่านคงมานิยมสมพร และยังสรุปได้ว่าที่หลวงปู่พูดไว้ว่า มีคนจะมา นั่นก็คือฟ้าฝนนั่นเอง จากการที่หลวงปู่เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีพุทธาคม จึงได้รับนิมนต์ไปเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกงานทั่วภาคอีสาน รวมทั้งงานใหญ่ระดับประเทศ อาทิ งานพุทธาภิเษกพระกลิ่ง วัดสุทัศน์ ด้วยความที่เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเสมอต้นเสมอปลาย ทำให้ชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของพุทธศาสนิกชนทั้งในและนอกพื้นที่อย่างรวดเร็ว ในแต่ละวันจึงมีญาติโยมจำนวนมาก เดินทางมากราบนมัสการ รับฟังธรรม และประพรมน้ำพุทธมนต์ เสริมสิริมงคลอย่างไม่ขาดสาย สำหรับปัจจัยที่ได้จากการบริจาค หลวงปู่นำไปบริจาคพัฒนาให้กับวัดต่างๆ เช่น วัดพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม วัดบึงพลานชัย วัดสันติวิหาร วิทยาลัยสงฆ์ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นต้น อีกทั้งหลวงปู่ท่านยังให้ความสำคัญทางด้านการศึกษาของชาติ ให้การอุปถัมภ์โรงเรียนในพื้นที่หลายแห่ง อาทิ โรงเรียนบ้านธาตุประทับ จังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนเหล่านาแกวิทยา และโรงเรียนแกเป๊ะราชนิยม จังหวัดกาฬสินธุ์ และยังบริจาคเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลหลายแห่ง เช่นโรงพยาบาลร้อยเอ็ด โรงพยาบาลกาฬสินธุ์เป็นต้น ส่วนหลักธรรมคำสอนที่พร่ำสอนญาติโยม เพื่อใช้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิต คือมีความกตัญญูกตเวทิตาต่อบุพการี ไม่เบียดเบียนสรรพสัตว์ร่วมโลก และให้ยึดศีลห้าไว้เป็นหลักชีวิต เพียงเท่านี้จะทำให้ชีวิตผ่านพบแต่ความสุขความเจริญ นับเป็นมงคลอย่างยิ่ง สำหรับผู้ที่ได้สัมผัสใกล้ชิด และได้รับฟังคำสั่งสอนจากหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา